วันนี้มากับค่ายเซ็กซี่ค่ะ มากับทุน หนึ่งร้อย ไม้แรกลงน้ำเงินก่อนเลยค่ะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่งธนแน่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 เพื่อนผมมานอนกล
อย่าเซ็กตื่นมากินข้าวเร็ว
แน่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 พวกผมรวยแล้วไม่มีวัน
มาไม้ที่สองนะคะ ลุยกันต่อไปที่ Banker สองร้อยเลยค่ะทบไปเลยนะคะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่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 บ้านผมมาอยู่ฝั่ง
สวยคมคมค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เรามาลุยกันต่อที่ไม้ที่สาม ตอนนี้เราก็ลุยมาเต็มแล้วนะคะ จากทุนหนึ่งร้อย ตอนนี้ขยับมา สามร้อยเก้าสิบ ไปกันต่อที่ Banker ค่ะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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  baby girl ร้องกระตากระตากแน่
มาไม้ที่สี่ค่ะ เราไปกันต่อนะคะ เทหมดหน้าตักไปที่อาบงเกอร์เลยค่ะ เราจะปั้นขึ้นมาแบบชุดใหญ่เลยค่ะ วันนี้เราเดินเร็วนะคะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 
ตอนนี้เราได้เงินมาอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ แล้วนะคะเพื่อนๆ จากทุนร้อยเดียว แต่ก็สวยได้นะคะ ไม้นี้เราเดินเบาๆก่อนเลยละกันค่ะ ลง สองร้อย พอนะคะ ไปกันที่แดง Banker ค่ะ
แน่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 เพลงนี้ไม ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 
มาไม้ที่หกค่ะ ขอดูเขาไพ่ก่อนนะคะ จะไหลมังกรหรือเปล่า ถ้าไม้นี้แดงมาก็เท้ากับมังกรไหลนะคะ หรือเราจะรอก่อน เราเล่นแดงไปก่อนเลยดีกว่าค่ะ เจ็ดร้อยไปลุยๆค่ะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 
สุดยอดค่ะ เข้าทุกไม้เลย มาลุยกันต่อที่ไม้ที่เจ็ดค่ะ มาไม้นี้หมดหน้าตัก ไปแบงเกอร์ค่ะ
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 เพลงนี้เป็นเพลงรักแน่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 ชีคอมา what the fuck แน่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 